สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถราง ยี่สิบ ที่นั่ง สิบสองถึงยี่สิบ ที่นั่งของเทศบาลต้นเปานะฮะต้นเปาก็อยู่เชียงใหม่ก็คือที่บ่อสร้างฮะที่ทำร่มบ่อสร้างนะฮะผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะฮะก็คือผู้หญิงขับได้เป็นเครื่องเบนซินเกียร์ออโต้นะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวผมขอรีวิวให้ดูใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราจะส่งกันวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบห้านะฮะยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกสามนะฮะก็เทศบาลต้นเปาก็อยู่ในเขตของบ่อสร้างบ่อสร้างที่เราไปเชียงใหม่เราก็จะมาทำร่มซื้อร่มอะไรพวกนี้นะฮะนี่นะฮะบ่อสร้างอัมเบร่านะฮะร่มบ่อสร้างนะครับ อ่านี่นะฮะรอบคันก็คือทางคณะกรรมการนะฮะช่วยกันออกแบบสวยงามนะฮะ นี่นะฮะพร้อมตาสัญลักษณ์เทศบาลเลขพัสดุเรียบร้อยนะครับ นะครับผม ส่วนด้านในแล้วก็กรุหนังให้เรียบร้อยด้านหลังก็เป็นที่นั่งไม้นะฮะให้เรียบร้อยนะฮะ พื้นปูอลูมิเนียมนะฮะสวยงามนะฮะ ที่นี่ก็เป็นระดับต้นๆของ อ่าเมืองไทยของเชียงใหม่เลยนะฮะผมถ้าไปเชียงใหม่ก็จะต้องมีร่มทางเหนือร่มบ่อสร้างนะฮะภาคภูมิใจมากนะฮะที่ได้ทำรถคันนี้ให้กับทางเทศบาลนะครับผม สวยงามนะฮะ DG Service Car นะครับผม อ่าด้านในนะสวยงามอันนี้เรานั่งได้ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ที่นั่งเลยนะข้างบนเราก็มี option ให้เรียบร้อยส่วน option เนี่ยผมรีวิวไว้ในคลิป อื่นๆไว้เยอะแล้วนะฮะอันนี้ให้ดูรอบๆคันนะสวยงามโอเคครับผมงานดีๆจาก DG Service Car ครับขอบคุณครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด ครับผม